สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 9 ตุลาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 7 กับ 1 9 กับ 3 นะคะ 70 71 72 73 74 75 76 79 เด้อ 10 11 13 15 17 19 771 117 713 793 แล้วก็ 193 นะคะ จับคู่ก็ 7117 7337 7997 1991 3113 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 6 7 กับ 9 40 41 42 46 47 49 60 61 62 63 64 67 69 จับคู่ก็ 46 64 47 74 49 94 79 97 เนาะ วันนี้มีแต่แนว 7 ทั้งนั้นเลย 947 746 479 964 แล้วก็ 169 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ เมื่อคืนสามัคคีวีไปเข้าสามัคคีเฉยตุยเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนทุกแนวทางเนาะ